พาไปดูในส่วนของพี่น้องที่อยู่ด่านพรมแดนกันบ้างต้องบอกเลยอย่างในพื้นที่ของอำเภอเบตงหรือว่าด่านสะเดาเนี่ย
ครับ อืม
พี่หรือว่าตากใบพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้รายได้หลักๆโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่นั่นจะมีรายได้จากพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าการค้าขายข้ามพรมแดน
อือฮึ อือฮึ ทำธุรกิจระหว่างประเทศ อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ในช่วงของเมษายนนี้ประเทศมาเลเซียประกาศแล้ว
อะฮะ
ว่าจะมีการเปิดด่าน
ครับ
ซึ่งในพื้นที่ของด่านสะเดาเนี่ยทางผู้ประกอบการที่นั่นโดยเฉพาะพนักงานขับรถที่นั่นเขาก็มีการพูดคุยนะคะผู้สื่อข่าวลงไปพูดคุยแล้วก็มีการบอกว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยเร่งในเรื่องของการเปิดด่านพรมแดนเพราะว่าเขาจะได้มีรายได้
อือฮึ อืม ครับ
ค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
เมื่อก่อนรถก็ติด ติดติดติดทุกวันทุกอาทิตย์เช้าจนเย็นค่ำจนดึกนอนข้างในก็มีครับลำบากอย่างแรกเลยก็ต้องการให้ราชการช่วยเปิดด่านไวๆครับผม
ลำบากมากครับ เพราะว่าเราต้องตรวจติดขัดการตรวจหมดในมาเลมีการตรวจโรคตรวจอะไรแบบโลวันหนึ่งบางทีข้าวเราไม่ได้กินเนี่ยอยู่ในมาเลเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาเขาก็ทำถูกอยู่แหละเพราะทางนี้เงียบหมดแล้ว เนี่ยสงสารพ่อค้าแม่ค้าอะไรเขาปิดก็เจ๊งหมดแล้วนี่ ถ้าเขาเปิดมันก็ดีนะ
เสียงของพนักงานขับรถขนส่งสินค้าระหว่างประเทศชายแดนไทยมาเลเซีย บริเวณด่านพรมแดนสะเดาจังหวัด songkhla บอกเล่าถึงความเดือดร้อน หลังรัฐบาลประกาศปิดด่าน เพื่อป้องกันควบคุมโรคโควิด-19 ซึ่งปิดมาตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคม 2563 หากนับถึงตอนนี้ก็เกือบ 2 ปีเต็ม แม้วันนี้รัฐบาลทั้งสองประเทศจะอนุญาตให้รถขนส่งสินค้าสามารถเดินทางเข้าออกได้ แต่ก็ยังต้องเคร่งครัดตามมาตรการที่สองประเทศกำหนด ทำให้ขั้นตอนการขนส่งสินค้าเข้าออกไทยมาเลเซียยังคงมีความยุ่งยากกระทบต่อมูลค่าการค้าชายแดน ปี 2560 ก่อนเกิดสถานการณ์โควิด-19 กรมการค้าต่างประเทศเผย ไทยมีมูลค่าการค้าผ่านด่านศุลกากรชายแดนไทยมาเลเซีย รวม 564,628.88 ล้านบาท ขณะที่ปี 2564 หลังมีการปิดด่าน ทำให้มูลค่าการค้าชายแดนไทยมาเลเซียลดลง เหลือ 335,996 ล้านบาท แม้ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นจากปี 2563 แต่ก็เทียบไม่ได้กับช่วงก่อนเกิดการแพร่ระบาดโควิด-19 โดยด่านพรมแดนสะเดายังคงครองแชมป์มูลค่าการค้าสูงสุด คิดเป็นร้อยละ 82.94 ของการค้าชายแดนไทยมาเลเซีย รองลงมาคือด่านปาดังเบซา ด่านสุไหงโกลก และด่านเบตง ภายหลังมีข่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้พิจารณาเตรียมเปิดด่านชายแดนไทยมาเลเซีย พนักงานขับรถขนส่งสินค้าส่วนใหญ่จึงบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นด้วยอย่างมาก เพราะนี่คือความหวังของคนสะเดา ขอให้รัฐบาลของทั้งสองประเทศร่วมมือกันอย่างจริงจังในการกำหนดมาตรการรองรับ ตอนนี้ประชาชนทั้งสองประเทศได้รับวัคซีนครอบคลุมแล้ว ทุกคนต้องมีวินัยในการป้องกันตนเอง สถานประกอบการต้องปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting ซึ่งถ้าทำได้เช่นนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไร
ก็ขนส่งอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ครับจาก อยุธยามาแล้วก็เอาจากมาเลกลับอยุธยาครับก็ขอให้เปิดครับ ขอให้เปิดเร็วๆเพราะ มันจะได้ไม่รถติดอะไรติดว่าสร้างความเดือดร้อนให้ ชาวบ้านครับผม
นี่ รอคอยมานานแสนนานเลยครับที่กว่าจะเปิดด่านแล้วก็เข้าโรคโควิดอีกด้วยเรายิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ครับผม แล้วเดี๋ยวก็ดีมากดีใจมากครับ ทำงานได้ไวขึ้น ข้าวก็ไวออกก็ไวขึ้นครับ
สินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์พวก เครื่องใช้ หรือว่าของกินอะไรเงี้ยเขาไปเขาออกอะไรเนี่ยพวกนมอะไรเนี่ยคืออยากให้ด่านเปิดปกติแบบเร็วๆครับ แบบ การเข้าการออกอะไรมันไม่ขัดข้องอะไรคือมาตรการป้องกันของเขาก็มีอยู่แล้วตัวเองใครก็รักใช่ไหมถ้าว่าเปิดปกติอะไรเนี่ยให้เขามาเที่ยวอะไรให้คนที่ด่านนอกเนี่ยเขาอยู่กันได้ครับ มันจะได้แบบช่วย ให้เศรษฐกิจของเนี่ยที่เขาอยู่กันสมัยก่อนที่เขาอยู่กันอ่ะ เขาได้สบายๆนี้2 ปีแล้วเนี่ยเขาลำบากกันหมดทุกคนเลย
ล่าสุดจึงอยากฝากถึงรัฐบาลให้เร่งดำเนินการเรื่องนี้โดยด่วนเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจปลุกการท่องเที่ยวด่านสะเดาให้กลับมาคึกคักเยียวยาปากท้องของพี่น้องประชาชนเนื่องจากตอนนี้ทุกคนลำบากมากเราต้องปรับตัวอยู่ให้ได้กับโควิด -19 บดินทร์ พรหมสุขถ่ายภาพ กรวิทย์ จันทร์พูนทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัด songkhla